ปัญหาที่พบบ่อยสำหรับคุณแม่มือใหม่บางท่าน อาจเครียด รู้สึกกังวลกับการทำงาน เรามีวิธีเพิ่มสุขสำหรับ working mom มาฝากกันค่ะ เมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์คุณแม่ยังสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ในกรณีที่งานของคุณแม่ไม่หนักมาก และยังช่วยให้คุณแม่คลอดง่ายขึ้นค่ะ การทำงานที่ต้องใช้แรงบ้าง ก็คล้ายกับการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยให้ทารกได้ออกกำลังกายไปด้วย ช่วยกระตุ้นพัฒนาการของทารก และยังเป็นการเตรียมกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานสำหรับการคลอดด้วยค่ะ เมื่อกลับบ้านคุณแม่ควรมุ่งความสนใจไปที่ครอบครัว หรือสมาชิกในบ้านมากกว่าการเก็บเรื่องงานมาคิด เท่านี้คุณแม่ก็มีความสุขแบบ working mom ได้แล้วล่ะค่ะ